ไปพร้อมๆกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องราวของ Timekeeper คือเรื่องหลอกลวงไปทั้งหมดจริงๆหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาที่เป็นเพียงแค่หุ่น Android เท่านั้น หรือว่าจะเป็นคำพูดก่อนที่ซิวี่จะลงมือสังหาร Timekeeper ที่บอกว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในลูกของพวกเขา
You're a child of the Timekeepers too, Sylvie. We can talk.
Oh yeah?
ทั้งนี้ถ้าเราขอเชื่อไปก่อนว่าทั้ง TVA และ Timekeeper เป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้นมาทั้งหมด ผลกระทบต่อข้อเท็จจริงต่อมาที่เคยได้เล่าไปแล้วนั้นมีอะไรบ้าง เราจะต้องย้อนกลับไปดูข้อมูลตั้งแต่ episode แรกๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม Multiversal War เรื่องไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์ เรื่อง Variant หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกเฉลยไปแล้วว่าเป็นคำหลอกลวงนั่นก็คือที่มาของเจ้าหน้าที่ TVA ที่พวกเขาเชื่อว่าถูกสร้างขึ้นมาโดย Timekeeper ครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็คือ Variant ที่โดนล้างสมองโดนลบความจำในอดีตไปเกือบทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อ Timekeeper เป็นของปลอม มันก็มีความเป็นไปได้ที่ข้อเท็จจริงเหล่านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่โดนกุขึ้นมาด้วยเหมือนกัน คำถามต่อไปก็คือแล้วใครล่ะที่ได้ประโยชน์จากการหลอกลวงเหล่านั้น โดยก่อนจะไปกันต่อนะครับ ผมขอเรียกเขาผู้ที่ได้รับประโยชน์คนนั้นเป็นนามสมมุติไปก่อนว่า EPA กันแล้วกัน เพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เอาล่ะสมมติว่า EPA อยู่เบื้องหลัง Timekeeper แล้วก็ต้องการบงการทุกอย่างเพื่อเป้าหมายที่จะรักษา Sacred Timeline ให้เป็นไปในแบบที่เขาต้องการ เราก็ต้องกลับมาคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะในเส้นเรื่องปกติว่าถ้าเรามองถึงประโยชน์ของตัวละครคนหนึ่งที่ได้รับในเชิงของการเป็นภาพยนตร์ สิ่งที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คือความเป็นความตายของตัวละครต่างๆในเรื่องนะครับ โดยตัวละครที่ตายจากเราไปใน MCU ก็จะมีทั้งนาตาชาโรมานอฟ มีโทนี่สตาร์ก มีโอดิน ฟริก หรือว่าในฝั่งตัวร้ายก็จะมีธานอส อัลทรอน เป็นต้น ยังไงก็ตามในเมื่อนี่คือซีรีส์โลกิ ฉะนั้นคนที่ตายจากไปแล้วเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากที่สุดก็คงจะเป็นโลกิเองที่ตายด้วยฝีมือของธานอสใน Sacred Timeline ทฤษฎีนี้จึงมีแนวคิดว่า EPA ที่ต้องการจะรักษาไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้มีเหตุผลหลักข้อเดียวเลยนะครับนั่นก็คือเส้นเวลานี้โลกินั้นได้ตายลงในที่สุดเรียกได้ว่าตายโดยสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องลุ้นอีกต่อไปแล้ว ข้อชวนสงสัยต่อมาก็คือทำไมโลกิถึงสำคัญขนาดนั้น สิ่งที่อธิบายเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นฉากที่ซิวี่กับโลกิพูดคุยกันในซีนก่อนดาวลาเมนทิสระเบิดนะครับและในแง่ของการเป็น God of Mischief and Chaos หรือว่าเทพแห่งความชั่วร้ายและโกลาหลหรือว่าจะเป็นประเด็นที่โลกิแม้จะถูกลิขิตให้พ่ายแพ้แต่เขาก็จะรอดไปได้เสมอ
But we don't die. We survive.
ฉะนั้นโลกิคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงจักรวาล อ้างอิงจากคำพูดของซิวี่ในฉากเดียวกันนะครับ เมื่อไหร่ที่ Universe ต้องการเป็นอิสระ พวกเขาก็ปล่อยตัวแทนแห่ง Chaos อย่างโลกิออกมา และแน่นอนนะครับว่า EPA รู้เรื่องนี้ดี สมมติว่าณปัจจุบัน EPA กำลังครอบครองอำนาจเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้ว จักรวาลเป็นไปในแบบที่เขาอยากให้เป็น ฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องคอยจัดการและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นคืออะไรใช่เลยครับโลกินั่นเอง EPA จึงจำเป็นต้องสร้างองค์กร TVA ขึ้นมาเพื่อคอยตรวจตราความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นเวลาที่เขามีอำนาจมากที่สุด แน่นอนว่ามันย่อมมีตัวละครมนุษย์คนอื่นๆ หรือว่าชาวดาวอื่นๆด้วยที่โดนจับมาครับ แต่คงไม่มีอะไรที่ร้ายแรงไปกว่าการถือกำเนิดขึ้นของโลกิที่แตกต่างออกไป เช่น 3 คนกับอีกหนึ่งตัวในฉาก mid-credit รวมทั้งโลกิเด็กสาวน้อยอย่างซิลวี่ด้วยนั่นเอง มันเลยไม่แปลกที่เธอจะโดนจับทันทีนะครับ ทั้งๆที่ซิลวี่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรลงไปเลยด้วยซ้ำความน่าสนใจก็คือการที่เราได้เห็นตัวละครโลกิที่หลากหลายแบบนี้ มันก็เป็นการตอกย้ำเกี่ยวกับ Sacred Timeline หรือว่าเส้นเวลาที่มีเพียงหนึ่งเดียวก็อาจจะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไป แต่เส้นเวลาเหล่านี้น่าจะมีอยู่ด้วยกันหลายเส้นทว่ามันแยกกันอยู่โดยที่ไม่ intersect กัน ผมอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ให้คุณผู้ชมนึกภาพไทม์ไลน์มากมายเปรียบเหมือนแม่น้ำหลายสายที่ไหลกันไปในทิศทางของตัวเอง สิ่งที่ EPA ทำก็คืออย่าให้แม่น้ำจากสายอื่นมาเชื่อมกับแม่น้ำของเขาเป็นอันขาด เพราะมันจะนำไปสู่การสูญสิ้นอำนาจ หรือว่าสร้างความสั่นคลอนให้กับเขาได้ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของสงครามจริงๆนะครับ หรือว่าอาจจะมาจากผลกระทบโดยคนบางคน ซึ่งคนที่จะสร้าง branching หรือว่าการแตกแขนงพวกนี้ได้ดีที่สุดก็คือโลกิ ฉะนั้น EPA ก็เลยตามเก็บโลกิทุกคนนั่นเอง เรื่องราวของซีรีส์โลกิจึงเป็นการนำเสนอตัวแทนของเผด็จการอย่าง EPA กับเจตจำนงเสรีหรือว่า free will ของโลกิคนอื่นๆ บรรยากาศภายใน TVA นั้นเต็มไปด้วยสื่อที่จะสะท้อนถึงการจับตาเฝ้าดูผู้คนที่ออกนอกลู่นอกทาง เราจะได้เห็นมิสมินิทที่ประโคมข่าวกล่อมหูกล่อมตากล่อมใจเจ้าหน้าที่ TVA ทุกคนว่าเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์นั้นสำคัญนะ เพราะถ้าไม่รักษาเอาไว้มันจะเกิดสงคราม ไอเดียแบบนี้มีรากเหง้ามาจากเผด็จการที่สร้างวายร้ายหรือว่าศัตรูขึ้นมากล่อมคนและก็ประชาชนของตนเองครับเช่นที่เราได้เห็นในเรื่องราวของ Star Wars เมื่อพาลพาทีนสร้างสงคราม Clone War ขึ้นมาทั้งที่เขาเองก็อยู่เบื้องหลังของทั้งสองฝ่าย เป้าหมายก็เพื่อให้ตนเองขึ้นสู่อำนาจสูงสุด แล้วก็จะได้รักษามันเอาไว้ให้ได้นานที่สุดอีกด้วย EPA ก็คงจะใช้แนวคิดเดียวกันนะครับ และทำให้เจ้าหน้าที่ TVA ทั้งหมดหลงเชื่อและพร้อมปฏิบัติตาม เพราะพวกเขากลัวการเกิด Nexus Event กลัวว่าจะมีสงครามระหว่างมิติเวลาขึ้นมาอีก ทั้งที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเคยมีจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ได้จากการโกหกครั้งนี้ก็คือแวเรียนได้กลายเป็นตัวร้ายในสายตาของ TVA ไปในที่สุดครับ เรื่องราวใน episode ที่ 5 นอกจากคำเฉลยจากเรนสเลเยอร์แล้ว ผมเลยมองว่าประวัติของโลกิทั้ง 4 ตนก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจบริบทของเรื่องได้มากขึ้น ซึ่งถ้าอ้างอิงจาก comic โลกิคนขวานั้นมี costume ในแบบต้นฉบับของโลกิในยุคแรก เขาคือผู้ที่เป็นคู่ต่อสู้ให้กับอเวนเจอร์แล้วก็ต้องการปกครองแอสการ์ดคนที่ 2 ฝั่งซ้ายมือก็คือ Boastful โลกิที่มือข้างหนึ่งถือค้อนเอาไว้ เดากันว่ามันอาจจะเป็น alternate version ของโยเนียที่โลกิคนนี้ได้มาในฐานะผู้ที่คู่ควร หรืออาจจะ craft ขึ้นมาเพื่อล้อเลียนทอก็ได้เหมือนกันครับ ตรงกลางคนที่ 3 ก็คือคิดโลกิ ข้อมูลบอกว่าใน comic โลกินั้นได้ตายจากเหตุการณ์แร็กนาร็อก จากนั้นดวงวิญญาณของเขาก็ได้ขอให้เฮล่าลบชื่อของตนออกจากเฮลไฮม์ทำให้ไม่นานนะครับเขาก็ได้กลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กที่มีพลังแบบเดียวกับโลกิ กระทั่งก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของยังอเวนเจอร์ซึ่งถ้าประวัติของตัวละครคนนี้ตรงกับในการ์ตูน มันก็จะยิ่งขัดกับเจตจำนงของ Sacred Timeline ที่โลกิจะต้องตายอย่างฮีโร่ด้วยฝีมือของธานอสและสุดท้ายก็คือจระเข้โลกินะครับก็ต้องบอกว่าเราไม่มีข้อมูลโลกิร่างจระเข้ฉบับการ์ตูนมาก่อนนะ ใกล้เคียงที่สุดก็คือฉากที่ทอเล่าเรื่องเขากับน้องชายให้ฟังในทอแร็กนาร็อกว่า ครั้งหนึ่งโลกิได้แปลงกายเป็นงูเพื่อที่จะมาแกล้งเขาในวัยเด็ก จากนั้นยังมีความเชื่อว่ามันอาจจะเป็นการเปรียบเปรยของผู้กำกับที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรามีทร็อกที่เป็นทอร่างกบ โลกิก็น่าจะมาในร่างของจระเข้แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
There was one time when we were children, he transformed himself into a snake, and he knows that I love snakes. So I went to pick up the snake to admire it, and he transformed back into himself, and he was like, "Yeah, it's me!" And he stabbed me.
เอาละครับยังไงก็ตามแม้จะมีหน้าตาและที่มาไม่เหมือนกัน แต่ว่าทฤษฎีนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า พวกเขาที่เป็นโลกินั้นพร้อมที่จะสร้าง Nexus Event ขึ้นได้ตลอดเวลา EPA ก็เลยจับทั้ง 4 คนมาโยนเอาไว้ในมิติแห่งนี้ และผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมคงคิดเหมือนผมว่าแล้วทำไมวายร้ายคนนี้ถึงไม่สังหารโลกิไปเลย ไม่ง่ายกว่าเหรอคำอธิบายข้อแรกนั้นบอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าอ้างอิงจากตำนานนอร์สโลกิสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเป็นวัฏจักรที่แร็กนาร็อกจะต้องมีวนไปเป็น cycle ไม่มีสิ้นสุด 2 ก็คือถ้ายังมีเฮล่าหรือว่าอะไรที่เชื่อมโยงไปยังแอสการ์ดหรือว่าเฮลไฮม์อยู่ กลไกนี้ก็อาจจะยังมีอยู่นะครับ ฉะนั้น Sacred Timeline ที่แอสการ์ดพังไปแล้ว เฮล่าก็ไม่รอด โลกิคนดังกล่าวจึงไม่น่าจะกลับไปเกิดได้อีก แถมธานอสก็ยังย้ำอีกว่า no resurrection this time ซึ่งก็แปลว่าโลกิไม่มีทางกลับมาเกิดใหม่ได้อีกต่อไปใน Sacred Timeline ที่เป็นอีเวนต์หลังจาก Avengers Endgame
No resurrections this time.
การกำจัดโลกิก็เลยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและก็มีขั้นตอนที่เยอะ ฉะนั้นถ้าไม่ฆ่าพวกเขาแต่เอาไปขังไว้ใน Pocket Dimension สักแห่งที่ไม่มีทางออก มันคงจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด EPA ก็เลยเลือกสถานที่ที่นิวยอร์กพังทลายและกลายเป็นดินแดนรกร้างแบบนี้เป็นบ้านใหม่ให้กับ variant โลกิทั้ง 5 คนนั่นเองเอาละครับและเพื่อให้คุณผู้ชมได้พักทบทวนสิ่งที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้น ผมก็ขออนุญาตคั่นเวลาขอบคุณผู้สนับสนุน The Moof ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code TMOOF7 เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับ นอกจากเหตุผลข้างต้นเกี่ยวกับ cycle ตาม Norse Mythology แล้ว มันยังมีแนวคิดว่าโลกิเหล่านี้อาจจะเป็น Nexus Being ที่ไม่สามารถสังหารได้ด้วย ซึ่งถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเหตุผลแรกน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าข้อที่ 2 ประเด็นเรื่อง Nexus Being ที่อยู่เหนือไทม์ไลน์นั้นผมจึงขอยังไม่แตะมันในตอนนี้นะครับทว่าเราจะเข้าสู่ข้อสรุปสมมติฐานกันเลยว่า แท้จริงแล้ว EPA นั้นเป็นใคร ซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้สิ่งที่แน่ชัดที่สุดเกี่ยวกับ TVA ก็คือการหลอกลวง และถ้าผมถามคุณผู้ชมว่าในจักรวาลมาเวลได้พูดถึงคนที่หลอกเก่งที่สุด หรือว่าจะเรียกว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนของการหลอกลวงคุณผู้ชมจะคิดถึงใครเป็นคนแรก
Surprise!
ใช่แล้วล่ะครับ EPA ตามทฤษฎีนี้ก็คือโลกินั่นเอง คนที่จะรู้ว่าโลกิมีศักยภาพแค่ไหนและกำลังคิดอะไรอยู่ก็ต้องเป็นตัวเขาเองเท่านั้น เราจึงเชื่อว่าสถานที่ในฉากจบน่าจะเป็นไทม์ไลน์ของโลกิวายร้าย ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Timekeeper ครับ เขาสามารถเอาชนะอเวนเจอร์ได้สำเร็จและยังยึดครองแอสการ์ดได้ด้วย แต่ว่าหมอนี่คงทำอะไรสักอย่าง เช่นการสังหารไฮมดาลในจักรวาลของตัวเอง เพื่อไม่ให้โลกิคนอื่นหรือว่าใครก็ตามผ่านไบฟรอสต์ไปยังแอสการ์ดได้ โลกิที่ถูกพามาก็เลยยังติดอยู่ที่โลกที่ล่มสลายแห่งนี้นั่นเองครับ นอกจากนั้นใน trailer ตัวแรกเรายังได้เห็นเครื่องเกม Polybius ที่เป็นตำนานเล่าขานกันว่า มันคือเครื่องเกมที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของผู้เล่น อาจจะทำให้คนนั้นนอนไม่หลับกระวนกระวายหรือว่าเสียสติไปเลย ผู้กำกับจึงน่าจะเอาเครื่องเล่นอันนี้มาตีความให้เข้ากับโลกิว่าเขานี่แหละคือคนสร้างมันขึ้นมา จนทำให้คนทั้งโลกเพี้ยนไปหมดครับ พวกเขาอาจจะฆ่ากันเองจนเหลือคนเพียงแค่หยิบมือตามที่เห็นก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับยังไงก็ตามก็ต้องย้ำใหม่อีกทีว่านี่เป็นเพียงแค่สมมติฐานที่เอามาคุยกันสนุกๆเท่านั้นนะครับ เรื่องราวที่แท้จริงจะได้รับการเฉลยแน่ๆในวันพุธที่กำลังจะถึงไม่มากก็น้อย ส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลัง TVA คนอื่นๆก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะ Kang the Conqueror ที่ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นั่นเอง เอาละครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ